สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ โอ้ลึกมากเลยครับ มองจากฝั่งนี้นี่ลึกนะครับ แต่ถ้าไปอยู่ฝั่งทุ่งนานี่จะไม่ค่อยลึกนะครับนี่ ช่างเขียวจัดไปครับ บ่อเล็กๆลึกๆนะครับนี่ เสียงท่อไอเสียขาดครับนี่ เสียงแป๊ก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  ระยะทางวิ่งไม่ไกลนะครับ ไปกลับน่าจะประมาณ 1 กิโลนะครับ ไปกลับ นี่ครับวันนี้เราถ่ายจากมุมบนเลยนะครับ เพราะว่าระยะทางพอระยะทางมันใกล้รถดำก็รอกันนะครับนี่ไปลงแล้วก็รอกัน เรื่องขุดสระนี่ไว้ใจช่างเขียวครับ เมื่อเช้านี้เซ็กผมเซอร์ก็ลูกยางคลาดรั่วนะครับ โอ้เขาวิ่งได้คนละเกือบ10 เที่ยวแล้ว เพิ่งซ่อมเสร็จนะครับนี่ ต้องหนุนล้อหน่อยครับ <laughs> หนุนแท็กหนุนแท็ก ไม่งั้นนี่จะขุดยากนะครับ มันจะกระโดกกระเดก ฝั่งนี้นี่ซีลเร่งแท็กน่าจะมีปัญหานะครับโซ่จะหย่อนๆนะ สภาพเจ้าเขียวมรกตนี่กลับมาเหมือนเดิมนะครับนี่ ใช้งานยาวๆเลยครับแบบนี้ครับ น้ำมันเครื่องน้ำไม่ขาดนะครับความร้อนไม่ขึ้น ถือว่าโอเคครับ จวดจ้าดครับทำงานได้เรื่อยๆ พูดถึงตักดินขายนี่รถประมาณนี้จะใช้พอดีนะครับตักดินขาย ประมาณ100 120 130 140นี่จะพอดีนะครับ ถ้า200นี่ผมว่ามันจะใหญ่เกินนะครับ พอมันใหญ่แล้วการหางานนี่ต้องหางานเก่งนะครับ ต้องหางานเก่งลงแต่ละที่นี่ถ้า100เที่ยวนี่ถ้ารถ200ขุดนี่ ครึ่งวันก็น่าจะเสร็จนะครับ ไม่ถึงครึ่งวันด้วยซ้ำ โอ้หางานไม่ทันแน่ครับ แต่ถ้ารถเล็กๆขุดนี่เรามีเวลาหางานนะครับมีเวลาหางาน งาน100เที่ยวเราขุด2วันวันครึ่งประมาณนี้ก็เราก็จะมีเวลาไปหางานนะ เพราะว่าอย่างน้อยนี่ เราย้ายไปแต่ละที่เนี่ยไม่ต่ำกว่า100อยู่แล้วครับไม่ต่ำกว่า100เที่ยว ไม่จำเป็นต้องใหญ่นะครับขอให้ทำงานได้ทั้งวันไม่จุกจิกนะครับก็โอเคนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ขุดไปเรื่อยๆตักไปเรื่อยๆ ตอนนี้เริ่มอยู่ตัวแล้วครับนี่เจ้าเขียวมรกตนะครับ กลับมา top form อีกครั้งครับ <laughs> อนาคตคันใหม่นี่ยังไม่แน่ใจนะครับ FC หลายท่านถามมานะครับ ว่าป๋าตุงจะซื้อคันใหม่หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าป๋าแกจะเอายังไงนะครับ ต้องดูกันยาวๆครับต้องดูเรื่อยๆเนาะ มันก็ไม่แน่นอนนะครับ อะไรมันก็ไม่แน่นอน <laughs> ต้องดูสถานการณ์บ้านเมืองนะครับว่าเศรษฐกิจเป็นยังไงนะครับ มีที่ลงมีอะไรหรือเปล่าเพราะว่าการจะซื้อคันใหม่แต่ละคันนี่จะต้องเป็นหนี้นะครับจะต้องเป็นหนี้ แต่สำหรับคันนี้นี่ไม่มีหนี้นะครับป๋าตุงบอกไม่มีหนี้นะ ป๋าตุงหาเงินซื้อด้วยลำแข้งของตัวเองนะครับนี่คันนี้ซื้อสดเลยนะครับซื้อเป็นเงินสดนะ พอมันเป็นเงินสดนี่ มันก็ ไม่ต้องจ่ายงวดนะครับมันไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย พูดถึงเราซ่อมบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ มันไม่เหนื่อย มันไม่เหนื่อยที่ว่ามันจะเสร็จงวดไหมเนาะมันจะมีงานทำไหมเนาะคันใหม่ <laughs> แต่หลายคนก็หลายความคิดนะครับแตกต่างกันไปเนาะบางคนว่าซื้อคันใหม่เลยดาวมาก็ไม่ต้องซ่อมมันก็ใช่นะครับมันก็ใช่ มันไม่ต้องซ่อมแต่หน้าฝนปัญหาครับ ปัญหามันคือหน้าฝนนะครับหน้าฝน เราไม่มีงานนะครับหน้าฝนไม่มีงานไม่มีที่ขุดนี่ ไม่มีเงินส่งงวดนะครับ แต่ละคันนี่งวดมีแต่ 4-5 หมื่นนะครับ 4-5 หมื่น อย่างตัวนี้นี่หน้าฝนจอดก็ไม่เป็นไรนะครับ หน้าฝนจอดก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่า ป๋าตุง รถป๋าตุง2คันนี้ไม่มีงวดนะครับนี่ทั้ง6ล้อทั้ง แมคโครนะครับก็จะมีแค่งวด กระบะของแซมวิ่งนะครับก็ไม่น่ามีปัญหานะครับสบายๆครับ สำหรับป๋าตุงนะครับ <laughs> หาเงินเก่งอยู่เลยครับป๋าตุง นี่ครับ ก็ ไม่มีโหลดนะครับไม่มีโหลด ตักเจอดินแข็งก็สู้นะครับสู้ ช่างเขียวก็จะใส่เยอะพอสมควรนะครับนี่ ใครไม่รู้อาจจะว่าเป็นงานเหมาหรือเปล่า <laughs> ใส่เยอะครับช่างเขียวใส่เยอะ ไป นี่ครับเต็มกล่องครับ ขาดประมาณ2ตัก <laughs> แต่ผมว่า Mark II นี่น่าใช้นะครับ Mark II Mark II Mark T นี่น่าใช้ครับ Mark II Mark T ระบบมันไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่นะครับ ไฟฟ้าไม่มีนะครับ ส่วนภาคกลางนี่ชอบมากนะครับ Mark II FC บางท่านบอกว่าโอ้ขยายบุ้งกีน้อยบอกโอ้ ผมเกรงว่าถ้าเราขยายบุ้งกีนี่จะมีปัญหาระบบเอวนะครับ ระบบเอวระบบ หลายๆอย่างเนาะกำลังมันไม่พอครับ เพราะว่าบุ้งกีมันใหญ่มันก็ต้องเพิ่มแรงต้านเข้ามา ต้องใช้กำลังเยอะกว่าเก่านะครับกลัวจะพังนู่นพังนี่นะครับ ก็เลยอย่างนี้แหละเราก็ตักไปหลายๆตักหน่อย เราเอาช้าแต่ชัวร์ดีกว่านะครับ นี่ครับ ถ้าตักข้างนี่จะเสียเวลานิดนึงนะครับ เพราะว่า ต้องแต่งนะครับ ต้องปั้นคันคูนะครับ แต่ถ้าล้วงไส้นี่ก็ไม่มีปัญหาครับ ระยะทางประมาณนี้นี่จะได้เที่ยวกันนะครับ จะได้หกล้อได้เที่ยว แต่ถ้าตักข้างนี่ต้องแต่งข้างต้องปั้นคูก็จะเสียเวลานิดหน่อย โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้มิ้มล้อเหล็ก Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ